เริ่มศูนย์ศูนย์
มาชมเซตตัดสินครับเซตที่สามครับ ต้าจักริดเสิร์ฟ
หนึ่งศูนย์
การท่าเรือเสิร์ฟครับ ซันนี่งานหลังเท้าต้าจักริดชงห่างครับ บอลสุทธิเกียรติใจดีครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าครับ ลูกนี้ออกครับ สกอร์สองต่อหนึ่งครับ สองเสือโหยเสิร์ฟ สองเท่าครับ ตาจักริดเสิร์ฟ ยอดบังซันงั้นหลังเท้าได้ครับ การท่าเรือเสิร์ฟครับสกอร์อยู่ที่สามต่อสอง ซันนี่ชงได้สวยครับ อ้าวเต็มบล็อกบังซันครับ
ดี ได้แต้ม
ที่สองต่อสี่ครับ โดนเน็ตเด้งกลับครับ ห้าต่อสองครับตองเสือหอยเสิร์ฟ
ได้แต้ม
ที่สามต่อห้าครับต้าจักริดเสิร์ฟ เสือหอยเปิดหลังเท้าครับ เตะไม่ข้ามครับ บอลสุทธิเกียรติเปิดได้ครับ
ได้แต้ม
สกอร์อยู่ที่ห้าเท่าครับ นครปฐมเสิร์ฟ นาวินเปิดได้ครับ หกต่อห้าครับ ลูกออกครับ
ได้แต้ม หกเจ็ด
ไม่งั้นเขาไม่ยอมมีให้ครับ
ได้แต้ม ได้แต้ม หกเก้า
อยู่ที่สิบต่อหกครับ
ออก
ลูกออกครับ
การท่าเรือได้แต้ม
เจ็ดต่อสิบครับ
ได้แต้ม
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
การท่าเรือได้แต้ม แปด สิบเอ็ด
โอ้โหซันนี่เปิดนิ่งมากครับ
ได้แต้ม
สิบสองต่อแปดครับต้าจากกิจเสิร์ฟ
ได้แต้ม แปดสิบสาม
โอ้โหซันนี่เปิดสวยมากครับ
ได้แต้ม
สิบสี่ต่อแปดครับต้าจากกิจเสิร์ฟ หยอดจบเลยครับ
ได้แต้มสิบห้าแปดเกมเปลี่ยนแดนครับ